สวัสดีค่ะทุกคนกิ้วเองนะคะ วันนี้นะคะกิ้วจะมาอัปเดตผิวหน้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หลังจากที่กิ้วนะคะได้มีโอกาสลองใช้ครีมเจลอีฟนะคะ ประมาณ 20 วันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวกิ้วจะให้ดูปัญหาผิวหน้าของกิ้วก่อนนะคะ ก่อนที่กิ้วจะลองใช้ครีมเจลอีฟนี่ค่ะ คือกิ้วเป็นคนที่ชอบแกะสิวมากนะคะ สังเกตได้ว่ารอยสิวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ไม่ต้องนับนะคะว่ากี่รอยเพราะเยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงๆค่ะทุกคนชอบแกะมากนะคะ แกะเป็นประจำเลย แล้วก็นี่มาอัปเดตให้ดูว่าคือรอยอ่ะมันยังไม่ได้หายไปแบบ 100% นะคะ แต่ว่ามันจางลงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะ กิ้วใช้ตัวนี้เลยครีมเจลอีฟนะคะ ประมาณ 20 วันแล้ว เดี๋ยวกิ้วจะให้ดูก่อนนะคะ ว่าเนื้อครีมของครีมเจลนะคะเขาเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อครีมแบบ เนื้อครีมแบบเจลๆอะค่ะ แล้วเขามีความบางเบามากนะคะ เนื้อแล้วเนี่ยค่ะ พอทาปุ๊บนะ ซึมเข้าผิวเลยทันทีนะคะ ซึมเข้าผิวไวมาก แต่ว่าไม่ได้ซึมแล้วหายไปไหนนะทุกคน คือซึมแล้วก็ยังคงอยู่บนผิวเรานะคะ ยังมีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ที่ผิวเรา กิ้วชอบมาก แล้วเนื้อครีมดีใช่ไหมคะ กลิ่นดีมาก กลิ่นหอมแบบหอมละมุนอ่อนๆอะอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยนะคะ กิ้วชอบมาก กิ้วจะใช้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นประจำนะคะ เช้าเย็นอย่างนี้เลย ใช้มาแบบ 20 วันแล้วนะคะ ทาคอด้วยนี่ ก็ทาไปเลยนะคะ ใครนะคะ มีปัญหาผิวเหมือนกิ้วเนาะ คือ กิ้วเป็นคนที่นอนน้อย นอนดึกนะคะ ดื่มน้ำน้อย ผิวโทรม แล้วก็ชอบเกลียดสิว เป็นคนที่มีปัญหาสิวนะคะ เยอะมาก ปัญหาสิวแบบ คือมีมาเรื่อยๆอ่ะ เขาแกะเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใครมีปัญหาผิวแบบกิ้วนะคะ กิ้วแนะนำเลย คือดีมากกระปุกนี้ ตอบโจทย์ปัญหาผิวกิ้วได้แบบ ทุกอย่างเลยอะรอยสิว ผิวหมองคล้ำนะคะ นอนดึกผิวแห้งแบบผิวโทรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่งหน้าติดได้ดีมากนะคะ ถ้าคุณทาก่อนนอนแบบนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาซึมเข้าผิวแล้ว แล้วกลิ่นหอมละมุนมากอะซึมเข้าผิวแล้วนะคะ แต่พอจับไปที่ผิวเนี่ย ผิวเราจะยังคงมีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ แล้วพอเนี่ยคุณนอนปุ๊บแล้วตื่นมาใช่ไหมคะ ตื่นมาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าแบบ ไบรท์ผิวหน้าผ่องนะคะ แล้วก็มีความอิ่มฟูของผิว อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะคะ ใครมีปัญหาแบบกิ้วลองเลย confirm ว่า ดีมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นกระเป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ช่วยด้วยนะคะ ครีมเจลอีฟ กิ้วแนะนำเลย ชอบมากอ่ะ ให้แบบ10 เต็ม 10 ไม่หักเลยนะคะ ลองดูนะคะทุกคน